นี่พีทมาซื้อไข่อีสเตอร์นะคะ เพื่อไปฉลองอีสเตอร์ แต่ว่าสงสัยมาช้าไป คือไข่หมดหมดเลย เหลือนิดๆหน่อยๆที่ว่าไม่ใช่เป็นรูปทรงไข่แล้ว
มีกระต่ายบินอยู่
ได้ไข่มาแล้ว และนี่ก็คือไข่กับช็อกโกแลตที่เราจะเตรียมไว้ไปเล่นกิจกรรมพรุ่งนี้กันนะคะ
วันนี้นะคะมันใกล้อีสเตอร์แล้วเดี๋ยวพีชจะไปบ้านพี่คนไทยที่นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะไปฉลองอีสเตอร์กัน ก็คือเราจะไปซ่อนไข่เนาะแล้วก็ให้น้องๆหาไข่อีสเตอร์กัน แดดดีมากๆ แล้วอีสเตอร์นะคะ มันก็คือมันความจริงแล้วอีสเตอร์มันเป็นเทศกาลที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยของพวกคริสเตียนเนาะ รู้สึกว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับว่า ตัวไข่อีสเตอร์อ่ะมันจะเป็นสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับพระเยซูเนาะ เดี๋ยวในรายละเอียดเดี๋ยวพีจะบอกอีกทีใช่ มาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปบ้านพี่คนไทย เดี๋ยวพีข้ามถนนก่อน แดดดีมาก
และอย่างที่พีทบอกไปเนาะว่าวันอีสเตอร์เนี่ยเป็นหนึ่งในเทศกาลที่สำคัญมากๆเลยของชาวคริสเตียน เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เขาฉลองการที่พระเยซูคืนชีพหลังจากความตาย และไข่อีสเตอร์เนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของชีวิตใหม่ ซึ่งเขาเปรียบกับการฟื้นคืนชีพของพระเยซู ส่วนมากในวันนี้ชาวคริสเตียนก็จะไปร่วมกิจกรรมในโบสถ์ และนอกจากนั้นเขาก็จะมีกิจกรรมอีกมากมาย ซึ่งวันนี้พี่ก็จะทำหลายอย่างเลย
มาเดี๋ยวเราไปซ่อนไข่กันดีกว่าค่ะ เออเอาไงดี เรามาหลบไว้มุมนี้ดีกว่า
ซ่อนเสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็จะให้น้องๆมาหาแล้วนะคะ
Yeah, fun, fun, come on. Yeah, where is it? ไหน Wow, look at that. Put it here. Wow, that's nice. Fun, fun, come on. ไหน where is it more? Fun, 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 fun. Oh, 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 look at this. Wow. Oh, wow. Fun, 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 fun. Oh. Yeah, the little rabbit. Yeah, one for break. Break, break, break. Ah, she give one for you.
น้องน่ารักมากเลย มีการแชร์ให้กันด้วย
Yeah. Yeah, fun. Wow. <laughs> Yeah.
Yeah, wow. Look at this. Here too. Fun. Here.
พี่มันเก็บหมดแล้ว
ใช่ หมดแล้วค่ะ เก็บเร็วมากเลย อ่าไหน
Have half of
Tell me what you got.
I got
Wow.
Got basically everything. I got everything.
Yeah, <laughs> you got everything. Nice. Can you show?
I got everything.
Wow. Yeah, you got a lot too. Yeah, see?
Yeah, we got
Yeah, here.
the white egg, you can see the color.
Yeah.
อย่าอย่าโยน นะลูกอย่าโยนนะ
Give me this one. เดี๋ยวแตก
อ้าว draw it.
นี่อ่ะ draw it.
Wow.
Wow.
Ooh.
Oh, great, good job.
Baby, you.
Ah.
เร็วมาก
Yeah.
เร็วมาก
Yeah. Wow, very good, darling.
You see? Fun you like this one?
Ooh. No, don't let it put it in there here.
Yeah.
Yeah.
Just go down there. Well done.
T-shirt,
Yeah.
hair,
Oh.
leg.
ไหนเบค what did you do? What What did you get? Oh, that's mine.
Yeah.
One.
One, two, yeah.
เดี๋ยววันนี้น่าจะไปวิ่งเยอะ
นั่นแหละที่ใส่
There's a mountain, that's what we melt.
Yeah. Peach, what are you doing?
Yeah, painting it.
And Easter egg. Yeah, and then we gonna roll it from
อันนี้นะคะก็คือจะเป็นอีกหนึ่งในกิจกรรม
Alright. Sound cool.
นะคะที่เราเนี่ยก็คือจะระบายสีตกแต่งเปลือกไข่
Fun, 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 fun.
และหลังจากเนี้ย
เอา
เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวไข่เนี้ยไปกลิ้งลงมาจากเนินเขาหรือสนามหญ้า
นะเดี๋ยวไปเราไปกลิ้งไข่อีสเตอร์ลงมาจากเนินเขากันดีกว่าค่ะ ขึ้นมาถึงยอดแล้วค่ะ
Oh, okay. There we go.
มาดูวิวสิสวยงามพร้อมบรรยากาศที่แดดดีมากๆ เดี๋ยวมา
สวยเนาะ
เดี๋ยวเรามากลิ้งไข่ลงกันดีกว่า
One, two.
Let's go. It's going down, it's going down. Okay, what have you done, no Pete?
กลิ้งไข่ลงลงเขา เขาบอกว่าเป็นเกมอย่างหนึ่งของอีสเตอร์
Oh.
เนี้ยก็คือเหมือนกับว่าเปลือกไข่ใครแตกก่อนคนนั้นคือแพ้
ระวังอันนี้เฟิร์นเฟิร์นน้องเอาไข่ขนไข่ที่กลิ้งลงไปแล้วเอาขึ้นมาให้นะคะ โอ้
Right, one, two, three.
Two, three.
แล้วก็ค่อย
อ้ายโอ้ดูดูค่ะนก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 จะมากินไข่อ้ายพลาดไปแล้ว
และด้วยความที่แดดดีเนาะเราเลยเปลี่ยนมาอีก park หนึ่ง
คนเยอะมากๆ Public Park มีเครื่องเล่นเต็มไปหมดเลย นี่ แล้วตรงข้างๆ park มันก็จะมีลานสเก็ต เดี๋ยวจะพาไปดูลานสเก็ตกัน เมื่อกี้ยังมีพวกเด็กๆเขาเล่นกันอยู่ แต่นี้เขาไปนั่งเบรกกันอยู่ตรงอีกฝั่งหนึ่ง นี่เขาก็จะมีเป็นลานสเก็ตอยู่ข้างๆกัน อ่า มีน้องๆมาเล่นด้วย
เด็กๆเขาก็กลับมาเล่นกันอีกรอบแล้วนะคะ หลังจากพักเบรก
วันนี้แดดร้อนมาก สิบเอ็ด กว่าองศาได้ ประมาณ น่าจะประมาณ สิบเอ็ด องศา แต่แดดดีมากๆเลย แต่ว่าพรุ่งนี้เขาก็บอกว่าหิมะตกอีกแล้ว
สรุปพีชไปเช็คอุณหภูมิใหม่แล้ว
ตอนนี้ประมาณ สิบสาม องศา แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คือจะกลายเป็นว่าจะเป็นลบสี่อีกรอบนึง เด็กๆเขาก็เล่นใหญ่เลย มีเหมือนเป็นสนามบาส เด็กมาเล่นฟุตบอลด้วยค่ะ เมาแล้ว อ้างงหัว Good job นะ